คือการปฏิบัติพระกรรมฐานนี้ ส่วนมาก ปฏิบัติแล้วไม่ได้ผล ไม่ได้ผลคุ้มค่า ครูบาอาจารย์หรือญาติโยมผู้ถวายอุปถัมภ์ถากก็ไม่ได้ผลคุ้มค่า เราผู้ประพฤติปฏิบัติ ก็ไม่ได้ผลคุ้มค่าเหนื่อยเปล่าส่วนมากเพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนี้ เพราะอาศัยที่ว่า เราไม่สามารถที่จะข่มทิฏฐิมานะได้ ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อด่านะ ส่วนมากเราไม่สามารถจะข่มทิฏฐิมานะลงไปได้ การประพฤติปฏิบัติธรรมนอกจากธรรมะถ้าเป็นอกุศลธรรมอื่นๆแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมานะทิฏฐิ ผู้ใหญ่ก็อมานะทิฏฐิมาก พอสำมาเท่ากับเหมือนกับผู้ใหญ่ผู้ที่เป็นพระเล็กเณรน้อยก็ มีทิฏฐิมานะเหมือนกันทั้งนั้นแต่ จะมากหรือน้อยนั้นก็แล้วแต่อุปนิสัย เพราะอะไรยังไม่ได้บรรลุไม่ได้คุณธรรมสมบัติหรือไม่ได้ประโยชน์คุ้มค่า เพราะอะไรอะไรก็ถือว่ากูดีแล้วกูรู้แล้ว กูเข้าใจแล้ว อะไรอะไรก็เข้าข้างตัวทั้งหมด ด้วยอำนาจทิฏฐิมานะ เดินจงกรมก็ว่ากูได้ปฏิบัติมาแล้วเธอเคยเดินมาแล้ว นั่งสมาธิกูเคยทำมาแล้ว กูเคยทำในแล้ว เราไปที่โน้นที่นี่เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมก็กูเคยปฏิบัติมาแล้วเคยฟังมาแล้ว ครูบาอาจารย์เทศอย่างนั้นสอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้หลวงพ่อนะเราไปที่นั้นที่นี่ว่าเทศไม่ดี แสดงไม่ดีพูดไม่ดี การปฏิบัติการเทศการสอนไม่ในเรื่อง สำหรับตัวเองสรุปแล้วว่าคนอื่นสู้เราไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านทั้งหลายการปฏิบัติธรรมของเราจึงไม่ได้ผลที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อว่าเป็นการสรุป นับตั้งแต่หลวงพ่อได้สอนธรรมะ ภาคปฏิบัติมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 มาจนถึงบัดนี้ ก็พอสรุปสั้นๆเพื่อเข้าใจว่า เพราะเหตุไรผู้ปฏิบัตินั้น จึงได้ผลผู้ที่ได้ผลนั้นมีน้อย ผู้ที่ไม่ได้ผลนั้นมีมาก หลวงพ่อก็มาสรุปขึ้นมาแล้วมันอยู่ที่ไหนตรงอะไรมันผิดที่ตรงไหน เมื่อสรุปลงมาแล้วก็ เข้าใจว่าที่ไม่สามารถทำได้ เพราะอำนาจมานะทิฏฐิความเห็นผิดเป็นเหตุถือตัว เท่านี้ท่านทั้งหลาย ความเห็นผิดเป็นเหตุถือตัวนี่เป็นสภาวะกั้นจิตของเราไม่ให้บรรลุคุณงามความดี พูดสั้นๆของท่านทั้งหลายคิดเอาเองไปคำนวณเองคิดเอง สมมติว่าเราไปสถานที่ต่างๆไปเข้าปริวาสไปปฏิบัติโน้นบ้างไปปฏิบัติที่นี้บ้าง กฎหรือกติกาอะไรที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ถวายไว้ ผลมากพวกเราทำไม่ได้ ท่านไม่คุยกันแล้วก็คุยกัน ท่านไม่สูบบุหรี่ เราก็สูบบุหรี่ ท่านบอกว่าให้ทำอย่างนู้นท่านบอกให้ทำอย่างนี้เราก็ ไม่ปฏิบัติตามไม่ทำตามท่านในเดินอย่างนั้นท่านในปฏิบัติในนั่งอย่างนี้เราก็ไม่ทำตาม ท่านไม่คุยเราก็คุย อะไรทำนองนี้ไม่ใช่หลวงพ่อว่าให้นะขอไปหลายๆพูดความอยากคำจริงที่ค้นคว้ามาแล้วว่ามาสบเราแล้วมันเป็นอย่างนี้ เวลาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านทั้งหลายสรุปว่าที่เราทำไม่ได้ เพราะอำนาจของทิฏฐิมานะ ท่านทั้งหลายอาจจะว่าหลวงพ่อด่าว่า สูบบุหรี่กินหมากอะไรนี่หลวงพ่อไม่ว่า แต่ไหนแต่ไหนมาหลวงพ่อไม่เคยว่า หากว่าครูบาอาจารย์องค์อื่นท่านจะว่าหลวงพ่อก็ไม่ว่าหลวงพ่อก็ไม่ว่าอะไรไม่ห้าม บางคนเคยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ สูบบุหรี่มันผิดไหม มันเป็นการ ห้ามการปฏิบัติไม่ให้ ไม่ได้ผลหรืออะไรทางนี้ถาม หลวงพ่อก็จะพูดคำเดียวว่าการสูบบุหรี่นั้นผู้ที่สูบบุหรี่ ก็ดีผู้กินหมากก็ดี สามารถที่ จะได้มาซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติโลกุตตรสมบัติได้เหมือนกัน ผู้สูบบุหรี่ก็ สามารถที่จะถึงนิพพานได้ ถึงสวรรค์ได้ถึงพรหมโลกได้ ได้มนุษย์สมบัติได้เราก็ได้มาถึงมนุษย์สมบัติได้ แต่ว่าหากว่า เรา พอที่จะอดได้ก็อดไปพอที่จะทนได้ก็ทนไป โดยเฉพาะเวลาเดินจงกรม เวลาเดินจงกรมเวลานั่งสมาธิ หากเป็นไปได้ขอให้งดเสียก่อน เพราะเราอยากเลิกจากเดินจงกรมนั่งสมาธิเลยเคยมาสูบมาเคี้ยว เรียกว่าพอเป็นไปได้เราก็งดมันเลย เพราะไหนๆเรามาแล้ว เรามาปฏิบัติธรรมะท่านสูง เพื่อจะทำลายความโลภความโกรธความหลงราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชา ให้หมดไปสิ้นไปสูญไปจากขันธสันดาน แค่ หมากพลูบุหรี่เราคงทำได้ หลวงพ่อว่าอย่างนี้ แต่ไม่ใช่หลวงพ่อด่าหลวงพ่อว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มาสู่สถานที่อย่างนี้ อย่าคิดว่าเนี่ย วัดพิษนี้ ระบบการปกครองทุกสิ่งทุกอย่างเคร่งครัดเอาเลยเคร่งครัดเหลือเกิน อะไรอะไรก็ จะแตะไม่ได้ต้องไม่ได้ ถ้าท่านคิดทั้งหลายอย่างนี้ก็ถือว่าคิดผิด เพราะอะไรเพราะเรามองดูสามเณรตัวน้อยๆเขาก็ยังทำได้ เมื่อสามเณรตัวน้อยๆทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าว่า ระบบการปกครองมันเคร่งเกินไป บรรดาพระเล็กเณรน้อยก็คงเดือดร้อนเหมือนกันไปคงเดือดร้อนไปตามๆกัน เป็นเพื่อเป็นทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่าเราปฏิการปฏิบัติธรรมะของเรามันไม่ก้าวหน้า ก็เพราะว่า เราข่มทิฏฐิมานะลงไม่ได้ เหตุนั้นละท่านทั้งหลายเรามาประพฤติปฏิบัติพระสถานที่แห่งนี้ เรามาปฏิบัติเพื่อ กายสามัคคี วาจาสามัคคีจิตตสามัคคี เรามาปฏิบัติเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เราจะเอาสิ่งใดไปบูชา ในสิ่งในวัตถุที่เราต้องการจะบูชา คือเราจะบูชาพระพุทธเจ้า เราจะบูชาพระธรรมเจ้าเราจะบูชาพระสงฆ์เจ้า เราจะบูชาครูบาอาจารย์พ่อแม่ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เราก็ต้องทำดอกไม้ธูปเทียนของเราให้บริสุทธิ์ได้ดีเสียสมบูรณ์ให้บริสุทธิ์เสียก่อนและให้ดีเสียก่อน ให้สวยให้งามเสียก่อนถึงจะเอาบูชาได้ ข้อนี้ชั้นใดพวกเราทั้งหลาย จะบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็ทำให้กายของเราบริสุทธิ์เสียก่อน ทำวาจาของเราให้บริสุทธิ์เสียก่อนทำใจของเราให้บริสุทธิ์เสียก่อน ทำความคิดของเราให้บริสุทธิ์เสียก่อน จึงจะสมควรว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เห็นแล้วท่านทั้งหลายถ้าเป็นไปได้ท่านทั้งหลายเวลา 7-8 วัน 9 วันนี้เป็นเวลาที่มีคุณค่ามาก ไม่ใช่ว่าของมันมีคุณค่า7 วัน 8 วัน 9 วันนี้ถือว่าเป็นของที่มีคุณค่ามาก เพราะเหตุใดจึงมีคุณค่ามาก เพราะ 7 8 9 วันนี้ ทุกวินาที ครูบาอาจารย์มอบให้เราแล้ว ถวายเราแล้ว ครูบาอาจารย์ถวายเราผู้ปฏิบัติธรรมทุกวินาที การที่ลักษณะอย่างนี้เป็นของหายากท่านทั้งหลาย เพราะว่าพวกเราทั้งหลายส่วนมากชีวิตความเป็นอยู่ของเรานั้นเนื่องจากคนอื่น เนื่องจากสังคม แล้วก็นู้นแล้วก็นี้อะไรจีปาถะ บางวันอาจจะเกือบจะไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองได้เลย ตลอด24ชั่วโมง เกือบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง แต่ว่าเป็นของที่ทำได้ เป็นของที่ทำยาก ไม่ใช่ว่า นั่งอยู่นอนอยู่ก็จะได้ไป การที่คณะครูบาอาจารย์จะมอบถวาย นะชั่วโมงนาทีหรือวินาทีให้พวกเรานั้นเป็นของที่หายากเหลือเกิน เพราะว่าครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างท่านเสียสละเพื่อเราทั้งนั้น ทำงานเพื่อพวกเราทั้งนั้น ญาติโยมที่ถวายความอุปถัมภ์ถาเพื่อพวกเราทั้งนั้น ท่านไม่ขอแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาแล้วมาถึงแล้วก็ขอใช้เวลาที่มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ที่จะมากได้ เวลาเดินจงกรม ก็ขอให้ตั้งใจเดินจริงๆอย่าเป็นแต่เดิน เวลาเดินก็ขอให้ทันปัจจุบันจริงๆต้นยกกลางยกสุดยกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันทันจริงๆ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันจะเคลื่อนไหวโดยวิธีอย่างไรก็ตามขอให้ทันมันทุกอย่าง ความคิดที่เกิดขึ้นก็ขอให้มันทันทุกอย่าง เมื่อใดเราสามารถทำให้มันทันมัน ตามันเคลื่อนไหวหรือมีปฏิกิริยาอย่างไรแล้วก็ทันมัน มันเห็นอย่างไร มันเห็นอย่างไร เราก็ให้ทันมันและขณะนั้นใจของเรามันคิดอย่างไรก็ให้ทันมัน หูได้ยินเสียง เสียงที่เราได้ยินก็ให้มันทันมัน ให้ทันเสียง แล้วก็ใจที่รู้เสียงนั้นก็ให้ทันมัน จมูกได้กลิ่น ก็ให้มันทัน ทันการเคลื่อนไหวของจมูก กลิ่นที่มากระทบกับของจมูก แล้วก็ใจที่รู้อาการกระทบกลิ่นนั้นก็ขอให้มันทันแล้วค่อยทันมัน เวลาใจของเรา รู้จัก เราสัมผัส อารสอาการต่างๆก็ให้มันทันมัน ว่ารสอะไรเปรี้ยวหวานอย่างไร เพราะอะไรจึงมันมากระทบอย่างนี้ และใจที่รู้ของอาการกระทบกลิ่นนั้นก็ให้ทันมัน กายของเรามันถูกต้องอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ให้มันทันมัน แล้วก็รู้ให้ทันว่าก็ใจของเราให้รู้ทันมัน ส่วนมากของเราไม่ทัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมาเราไม่ทันปล่อยให้ใจเพลินไปตามอารมณ์ เพลินไปตามรูปเพลินไปตามกลิ่นเพลินไปตามรส เพลินไปตามเสียงเพลินไปตามสัมผัส เราอยู่ในประเภทที่ว่าแมลงพุ่งแมลง ผู้แมลงผึ้ง ที่วิ่งมาแสวงหาเกสรดอกไม้ ตามปกติแมลงภู่ก็ดีแมลงผึ้งก็ดี มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้ มันวิ่งหาแสวงหาซึ่งกลิ่นอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้ฉันใดใจของเราก็เหมือนกันมันไม่อยู่นิ่ง แล้วก็วิ่งไปตามรูปวิ่งไปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสตามธรรมอารมณ์เมื่อมันวิ่งไปแล้วมันไม่วิ่งไปเฉยๆมันเอาความโลภความโกรธความหลงเอามานะทิฏฐิ อะไรกี่ปาฐะมันมาเข้ามาด้วย สุขสันวะคือมันเอาความดีใจเสียใจมาด้วยมันไม่ไปเฉยๆเพราะฉะนั้นใจของเรานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องรู้อาการเคลื่อนไหวของรูปของนาม รูปมันเคลื่อนไหวอย่างไร มีปฏิกิริยาอย่างไร คอยทันรู้คอยรู้ทันมันใจของเรามันเคลื่อนไหวอย่างไร ในขณะที่มันเคลื่อนไหวอยู่นั้นรูป มันมีอะไรที่เกิดขึ้น ความโลภโกรธหลงมีไหมหรือว่าเป็นบุญใจของเราเป็นบุญเป็นกุศล ก็ให้รู้มันตลอดเวลา เมื่อเรากำหนดอิริยาบถอื่นอาการพองอาการยุบเหมือนกัน พองหนอยุบหนอไม่ใช่ว่าเราจะพูดแต่ปากเปล่า เราต้องรออาการพองต้นพองกลางพองสุดพองมันเป็นอย่างไร อาการพองอาการยุบเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างไร ขณะมันเป็นอย่างไร มันหยาบมันละเอียดแค่ไหนเพียงไร ในขณะมันกระทบอยู่นั่น โลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมามันมีไหมโทสะโมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชามีไหม แล้วก็ดูมันให้เห็นให้ทันเวลาเพราะเหตุใดจึงให้ทันมันทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะว่าคุณสมบัติที่เราต้องการอยากได้อยากถึงนั้น เช่นสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพาน ที่เราต้องการที่จะได้นั้น หากว่าเราไม่ทำสภาวะดังกล่าวมาแล้วให้สมบูรณ์แล้ว ไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถที่จะได้มาซึ่งสามัญญผล เพราะว่าสามัญญผล คือสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพาน หรือว่ากามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลหรือโลกุตระกุศลจะเกิดขึ้น ก็เกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจของเรานี่ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นสมาธิก็ดีฌานก็ดีจะเกิดก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจพองยุบ พอย่างซ้ายอย่างนี้ไม่ใช่ไปเกิดที่อื่นมองข้ามปัญหาใกล้ตัวเองมองข้ามรูปข้ามเสียงข้ามกลิ่นข้ามรสข้ามสัมผัสมองข้ามตาหูจมูกลิ้นกายใจมองข้ามอาการพองอาการยุบอาการขวาย่างซ้ายย่าง เรามองข้ามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ เพราะอะไรจึงมองข้ามเพราะว่าเป็นสภาวะที่ เคยชินแล้วเมื่อเป็นสภาวะที่เคยชิน ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมันการที่ปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละสามัญญผลจึงไม่เกิดขึ้นแก่เราเพราะเราลืมไปเผลอไป ตามอารมณ์ที่มาเกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดได้ว่าโบราณท่านกล่าวว่าร่างกายยาวหวานะคืบนี้เถอะเป็นแก้วสารพัดนึกมันนึกสามารถที่จะนึกได้ทางใจหมาย ถ้ามีความฉลาด แต่พวกเราทั้งหลายก็มองข้ามอีกนั้นแหละ ก็คิดว่าแก้วสารพัดนึกมันอยู่เป็นของวิเศษอยู่เขาลูกโน้นอยู่เขาลูกนี้หรืออยู่ที่อยู่กับผู้ที่วิเศษอย่างโน้นอยู่กับผู้วิเศษอย่างนี้ มองข้ามปัญหาใกล้ตัวเอง ไม่มองตัวเองไปมองอย่างอื่นมันก็ไม่ยังไม่ได้ภาษามัญญผลที่เราต้องการ หรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็มองมุ่งหวังแต่ว่าจะได้ สมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระอมตะนมหานิพพานแต่ความอยากได้ของเรามันมีจริง แต่มองข้ามสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ ผลที่เราต้องการยังไม่เกิดขึ้นท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าหลวงพ่อเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากายยาวานะคืบนี้ เป็นสิ่งที่สามารถ จะให้เกิดทรัพย์สมบัติทั้งที่เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของทิพย์ ทั้งที่เป็นโลกุตระ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นมันเกิดอยู่ที่นี้คือหมายความว่าผู้ที่ แสวงหาทรัพย์ทั้งโลกีทั้งทางโลกและทางธรรม เขาก็แสวงหาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้ แต่ว่าเขาฉลาดในการแสวงหา เขาแสวงหาจากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจจากข้อมือข้อเท้าจากหูจากคอจากแขนอะไรเขายังได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิเศรหาเศรษฐีนี่ที่ใด ถ้าว่าเราฉลาดในการแสวงหาท่านทั้งหลายเพียงคิดดูสิว่าเพียงแท้เขา แสวงหาจากเท้าเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็ได้เป็นเศรษฐีได้หาเงินจากข้อมืออันเดียวอย่างนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้เขาหาเอาจากฟันของเราอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้เป็นเศรษฐีได้ สรุปเลยว่า คนผู้มีความฉลาด สามารถที่จะแสวงหาเอาทรัพย์ที่เป็นโลกียทรัพย์ได้จากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นจากกายจากใจของเรานี้ ของตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะไปแสวงหาที่อื่นแต่เพราะพวกเรา มองข้ามปัญหาใกล้ตัวแล้วก็มีแต่อยากสบายไม่แต่อยากได้ แต่มองข้ามปัญหาใกล้ตัวจึงแสวงหาในสิ่งที่ไกลตัวออกไป ผลสุดท้ายผลที่เราต้องได้แทนที่จะได้ผล กลับซ้ำใจเมื่อเราทั้งหลายแสวงหาเอาทรัพย์สมบัติในส่วนที่ เป็นทางคดีโลกจากร่างกายยาวนาคืบนี้ ชั้นใดพระอริยเจ้าทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านแสวงหาโลกุตตรทรัพย์ท่านก็หาเอาจากร่างกายยาวานะคืบนี้ไม่ใช่จะแสวงหาที่อื่นคือตาของเราที่มีอยู่นี้สามารถที่จะแลกเอาซึ่งโลกุตระได้หูที่ฟังอยู่นี้สามารถให้เกิดโลกุตระได้ จมูกที่ได้กลิ่นอยู่นี้ทั้งเหม็นทั้งหอมสามารถที่จะให้เกิดซึ่งโลกุตระได้ปากของเรานิดเดียวเท่านั้นสามารถทำให้เกิดโลกุตระได้ ร่างกายของเราทุกส่วนสามารถที่จะทำให้เกิดโลกุตระได้ท้องพองท้องยุบของเราที่พองขึ้นยุบลงนี้สามารถจะทำให้เกิดโลกุตระได้ หรือโลกุตระมาเกิดก็เกิดที่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องดูให้เป็นอย่าเป็นแต่ดูต้องกำหนดให้เป็นอย่าเป็นแต่กำหนด ที่หลวงพ่อว่าโลกุตระทรัพย์มันเกิดที่นี้ก็เพราะว่าเวลาจะบรรลุจริงๆแล้วบางทีก็เราเพ่งแต่ตาอย่างเดียวก็สามารถให้โลกุตระเกิดขึ้นได้ คือสามารถที่จะให้เกิดโสดาสกิทาคาเป็นต้นได้พวกเพ่งดูที่ตาอย่างเดียวกำหนดที่ตาอย่างเดียว สามารถที่จะบรรลุเป็นโสดาสกิทาคานาคาหันได้หากว่าเราดูพิจารณาดูแต่หูอย่างเดียว กำหนดเสียงอย่างเดียวได้ยินน้อได้ยินน้อได้ยินสอสองสิ่ง เมื่อเรากำหนดไปมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดสติสัมปชัญญะให้เกิดสติ เมื่อเกิดสติแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นมรรคเห็นนิพพานได้มันเกิดที่ตรงนี้จมูกของเราก็เหมือนกันโลกุตระสามารถที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราสูดกลิ่นนี้กำหนดกินน้อกินน้อกินน้ออย่างเดียว ได้บรรลุสมาธิสมาบัติได้ฌานได้มรรคได้ผลที่ตรงนี้เวลาลิ้นของเราก็เหมือนกันเรากำหนดว่ารสน้อรสหนออย่างเดียว สามารถที่ให้สำเร็จซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพานได้หรือเรากำหนดที่กายของเราถูกหนอถูกหนออ่อนหนอแข็งหนออย่างเดียวก็สามารถที่จะได้ฌานในสมาบัติในมรรคได้ผลได้หรือว่ากำหนดพองหนอยุบหนออย่างเดียวสามารถที่จะได้มาซึ่งฌานซึ่งสมาบัติได้มรรคได้ผลได้หรือว่าเราก็จะกำหนดกามเวทนาสุขหนอสุขหนอหรือว่าทุกหนอ ทุกหนอทุกหนอไม่ต้องเอาอย่างอื่นทุกหนอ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 อย่างเดียว ก็สามารถได้ฌานในสมาบัติได้มรรคได้ผลหรือว่าเรา จะกำหนดความคิดอย่างเดียวคิดหนอ คิดหนอคิดหนอกำหนดที่หัวใจของเราคิดหนอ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 ไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะได้ฌาน ได้สมาบัติได้มรรคได้ผลส่วนมากพวกกำหนดจิตอย่างเดียวนี่ส่วนมากจะได้ฌานเท่าที่สังเกตมาจะได้ฌานแล้วก็ก่อนอย่างอื่น สรุปแล้วท่านทั้งหลายว่าร่างกายยาววานะคืบนี้ถือว่าเป็นสมบัติมหาศาลโลกิยทรัพย์ก็เกิดอยู่ที่นี้เป็นโลกิยทรัพย์ตั้งแต่ของมนุษย์ก็ดีของเทพก็ดีของพรหมก็ดีก็เกิดอยู่ที่นี้โลกุตตรทรัพย์โสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ก็เกิดอยู่ที่นี้ไม่ใช่ว่าจะไปเกิดที่อื่นแต่เพราะพวกเราทั้งหลายถูกตัณหามานะทิฏฐิครอบงำเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลืมของที่มีอยู่ลืมตาลืมหูลืมจมูกลืมลิ้นลืมกายลืมใจลืมอาการพองอาการยุบลืมเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นต้นไปแสวงหาทรัพย์ภายนอกไม่แสวงหาทรัพย์ภายในไม่แสวงหาทรัพย์ที่อยู่ใกล้ตัวเองการบรรลุหรือว่าจะได้มาซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลไม่ได้ผ่านนั้นเป็นของหายาก ได้ยากเราจะสังเกตได้ว่าเวลามาประพฤติปฏิบัติร่วมกัน ส่วนมากชั่วโมงที่ปฏิบัติของเรานั้นมีน้อยมีเวลาส่งจิตส่งใจไปตามอารมณ์จะเป็นส่วนมากมัวคลุกคลีกันคุยกันอะไรเป็นส่วนมากเวลาเดินก็ปล่อยอารมณ์เวลานั่งก็อยู่อารมณ์เวลากินก็ปล่อยอารมณ์ไม่ใช่หลวงพ่อว่าให้นะส่วนมากเมื่อเราปล่อยอารมณ์แล้วไม่รักษาอารมณ์ ท่านทั้งหลายเราจะเดินจงกรมนั่งสมาธิ วันนี้ถึงวันตายหลวงพ่อขอรับรองว่าไม่ได้อะไรเสียแรงเปล่าๆเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายไหนๆเราก็มาเพื่อปฏิบัติตนเองด้วยเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ด้วย ก็ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมออย่าให้เผลอไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชาขอท่านทั้งหลายอย่ามองข้ามปัญหาใกล้ตัวขอให้มองดูตัวของเราตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นถึงใจมองดูอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรามองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจของเราว่าใจของเรานั้นขณะนี้มันมีอะไรอยู่บ้างเพราะร่างกายเขารู้แล้วว่าร่างกายของเรามีอะไรบ้างเรารู้แล้วแต่ใจของเรานะมีอะไรอยู่ในใจของเรานี่มันดีหรือมันชั่วมันดีสมบูรณ์เลยแบบแล้วหรือยังหรือว่ามันยังไม่สมบูรณ์มันบริสุทธิ์แล้วยังไม่บริสุทธิ์ มองดูที่นี้เราไม่เป็นบัวลืมตีนเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสมเด็จพ่อของเราทั้งหลายประทานแล้วผลที่เราต้องการมรรคผลสามัญญผลใดๆที่เราต้องการหากว่าเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางคือยังไม่ถึงโลกุตระ เราก็สามารถที่จะได้มาซึ่งโลกุติยะ ในส่วนที่เป็นฌานเป็นสมาบัติหรือเป็นอภิญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามบุญญาธิการที่เราได้สร้างสมบรมไว้เอาละท่านทั้งหลายหลวงพ่อได้ชี้แนะแนวทางของการประพฤติปฏิบัติทั้งด้านพระวินัยคืออยู่ปริวาสกรรมแล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานเล็กๆน้อยๆก็เห็นว่าพอจะเป็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติธรรมะของท่านทั้งหลายได้แล้ว จึงขอยุติ ในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมอบรมมาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมอบรมมา ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลาย เพียบพูนสมบูรณ์ไปด้วยสติสัมปชัญญะความเพียรสมาธิศรัทธาและปัญญา ขอให้ท่านทั้งหลายได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาอภิญญา อริยมรรคได้ผลถึงฝั่งคือพระอมตะมหานิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ
แผ่เมตตาพร้อมกัน อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลาน ทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ทั้งทหารตำรวจตัวแทนไทย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระเพลิงพระพาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่มันปฏิบัติพระวิปัสสนา ขอให้พาได้พบประสบสี ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีผลทุกคนเทอญ